สวัสดีค่ะ แฟนๆ ฮือฮา ไทย พี บี เอส ดึงตัวสองนักแสดงชื่อดัง จี เอ็ม เอ็ม ที วี และวิกหมอชิต ลงละครข้ามสังกัด เป็นอีกหนึ่งนักแสดงขวัญใจวัยทีนสำหรับคริส พีรวัส ที่ตอนนี้กำลังทำหน้าที่พิธีกรในรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะยกกำลังสาม แต่ก็มีแฟนๆ ลุ้นผลงานทางหน้าจอของนักแสดงหนุ่ม ซึ่งล่าสุดมีข่าวดีมาฝากแฟนๆ ของหนุ่มคริส กับผลงานเรื่องใหม่ซีรีส์ ความรักความทรงจำ โดยประกบคู่กับนางเอกวิกหมอชิต มิลลี่ อภิสรา ความรักความทรงจำ เบื้องต้นจะเป็นซีรีส์ออกอากาศทางช่อง ที พี บี เอส เรื่องนี้จะสะท้อนสังคม เนื้อหานำเสนอเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมเนื่องจากอัลไซเมอร์ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ